อีกคนนึงซึ่งก่อนหน้านี้จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือคุณชูวิทย์
ครับ คือมาเก๊า888เนี่ยตอนแรกออกมาเป็นข่าวใหญ่โตเลยแต่พอมาเจอคุณชูวิทย์เป็นไซส์ออกมานี่โอ้โหมาเก๊านี่คือเล็กที่สุดนะ
ใช่ครับ
ของไซส์ที่คุณชูวิทย์เขาวางไว้
กลายเป็นไซส์ S เลยนะ
อ่ะ
โอ้วันนี้มาแบบมิติใหม่จริงๆครับคุณผู้ชมมี
ครับ
prop มาเยอะนะครับ
เพียบ
มาทั้งแว่นตาดำมีทั้งแว่นขยาย <laughs> มีทั้งเสื่อเอามาปู
โอ้โหคุณชูวิทย์
ทุกอย่างไว้บอร์ด
โอ้โห
นะครับมีไวนิลด้วย
แว่นขยายเนี่ยเอามาดูส่องดูฤกษ์ดูชัยของประเทศด้วยนะมีเขียนด้วยอ๋อ
ส่องดูชะตาบ้านเมือง โอ้โหวันนี้มีประชุมครม.เนี่ยครับคุณชูวิทย์ก็เดินหน้าเปิดโปงการทุจริตของเจ้าหน้าที่รัฐเพิ่มเติมรวมไปถึงขบวนการเว็บไซต์การพนันออนไลน์นะครับวันนี้คุณชูวิทย์ก็ทำหน้าที่นั้นต่อไปนะครับล่าสุดก็เอาข้อมูลการทุจริตของเจ้าหน้าที่ของรัฐในหลายกระทรวงเข้าไปร้องเรียนถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับ
ครับ โอ้โห แหม
ก็แรกๆก็ไปเรียบๆเคียงๆนะอยู่ตรงข้ามทำเนียบก่อน
ครับ ก็พอ
อยู่ตรงหน้ากพ.
ครับ
นั่นแหละแล้วก็เรียบๆเคียงๆเข้าไปเรื่อยๆนะครับซึ่งทันทีที่คุณชูวิทย์ไปถึงสำนักงานกพ.ฝั่งที่อยู่ตรงข้ามกับทำเนียบรัฐบาลนี่แหละครับมาช็อตแรกเลยนี่ทำท่าบางคนถามนี่คืออะไรบุหรี่ไฟฟ้าครับเป็นบุหรี่ไฟฟ้าปลอมเอามาโชว์สื่อมวลชนแล้วก็บอกว่ากล้าเปล่ากล้าจับหรือเปล่า
เห็นบอกว่าบุหรี่ไฟฟ้าที่คุณชูวิทย์
ถืออยู่นั่นน่ะ
ถืออยู่สูบอยู่เนี่ยเห็นบอกว่าเป็นของจริงนะแต่ว่าเป็นของจริงที่เจ๊งแล้ว
ครับ
ก็เลยคิดว่าเป็นของปลอม
ครับแต่มันเป็นของจริงที่เจ๊งแล้วใช่ไหม
เห็นว่าตามข่าวนะตามข่าวบอกว่าแบบนั้น
เนี่ยครับจากนั้นคุณชูวิทย์ก็เนี่ยครับเอาแว่นส่องขยายแล้วก็เอาเสื่อมาปูตอนแรกก็ตกใจเหมือนกันเอาคุณชูวิทย์จะทำอะไรเนี่ยนั่งกับพื้นเลยครับเพื่อที่จะตรวจชะตาบ้านเมืองครับแล้วก็บอกว่าบ้านเมืองขณะนี้มาถึงกลียุคแล้วนะมีการทุจริตในแวดวงข้าราชการและก็นักการเมืองตนเนี่ยจะตรวจชะตาบ้านเมืองโดยจะเอาข้อมูลด้านการทุจริตมาเปิดเผยซึ่งมีพรรคการเมืองที่ชะตาดับถึงฆาต
<laughs> ครับ โอ้โหครับ
พรรคไหนเนี่ย
ถึงฆาตเลยเหรอ
คือกลุ่มพรรคขนาดเล็กด้วยนะที่จะดับไปทั้งหมด
ถึงฆาตเลยเหรอ ถึงฆาตเลยเหรอ
ถึงฆาตก็คือ
ใช้คำนี้เลยเหรอ
โอ้โหนี่ใช่ครับแล้วก็บอกว่าไม่เหลือใครชะตาสีเทาไม่ต้องพูดถึงส่วนชะตาทันที่จะติดคุกทั้งหมดที่เหลือก็จะเป็นกลุ่มชะตาพังมีหลายชะตานะชะตาทันชะตาพังชะตาค้านและก็ชะตาจ่ายครับ
โอ้โหวันนี้คุณชูวิทย์มา
มาครบทุกชะตาเลย
พอบเยอะ แว่นขยาย
นี่ไวนิลมาละ
ไวนิล
โอ
มีเสื่อก่อนหน้านี้ก็มีธงชาติโผล่เข้ามาเดี๋ยวไปดูทีละประเด็นกันว่าวันนี้คุณชูวิทย์เนี่ยเอาอะไรมาแฉบ้างนะครับไปเริ่มกันที่เรื่องของพนันออนไลน์กันก่อนนะครับก็คุณชูวิทย์เนี่ยมาแฉเรื่องของพนันออนไลน์คุณชูวิทย์เนี่ยไล่เป็นไซส์ขนาดเลยเริ่มมาตั้งแต่ไซส์
้ ครับ ครับ คุยเรื่องอะไรบ้าง
S นะครับมีวงเงินหมุนเวียนเนี่ยคือ 5,000 ล้านบาทไซส์นี้เนี่ยก็คือกลุ่มพี่น้อง4บอมาเก๊า 888 5,000 ล้านนะ
โอ้ อันนี้คือเล็กสุดแล้วเหรอฮะ
เล็กสุดนะ
โอ้
แต่เป็นข่าวดังเมื่อก่อนหน้านี้
ใช่ครับ
ต่อมานะครับไซส์ M อันนี้ขยับคือ 10,000 ล้านบาทมีนายโจ๊กเวกัส168นายโจ๊กเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะนายโจ๊กเนี่ยไม่ใช่ตำรวจนะ
ตอนแรกก็เล่นมุกแหละบอกว่าไม่ใช่ตำรวจนะคนละคน
ไม่ใช่ตำรวจนะ นายโจ๊กเนี่ยคบหากับดาราทำธุรกิจสปาธุรกิจร้านอาหาร ที่สำคัญนะครับที่หลายคนโฟกัสก็คือคุณชูวิทย์บอกว่ามีหลานเป็นนักการเมืองนามสกุล รอดรัศมี
โอ้
โอ้โห
เอ่ยมาอย่างนี้
ชี้ขนาดนี้เลยเหรอ
แทบจะรู้เลยนะครับ
เอาไปว่ากันต่อนะครับ
ครับ
ไซส์ L ต่อมานะครับ 20,000 ล้านบาทก็คือสารวัตรสัวที่เป็นข่าวดังอยู่ตอนนี้แล้วก็มีดียูฟ่าอีกเว็บหนึ่ง
ครับ
ทีนี้มาถึงไซส์ XL นะครับมูลค่าเรื่องของเงินหมุนเวียนเนี่ย 30,000 ล้านบาทคือเว็บไซต์ตีน้อยร้อยล้าน เดี๋ยวฟังคุณชูวิทย์พูดถึงเรื่องของเว็บไซต์พนันออนไลน์กันก่อนนะครับ
ครับ
ตีน้อยร้อยล้าน ไซส์ XL วงกระจ่างนามสกุลใครใครชื่อพลอยทำมานานแล้วเก็บตัวเป็นเจ้าแรกๆเว็บไซต์นี้ เป็น master server อยู่ที่ออสเตรเลีย แล้วย้ายไปอยู่เขมร รวมกับตือบังกอคอสโมสตาร์เวกัส15 บริษัทเงินจากพนันออนไลน์เข้ามาฟอกในน้ำมัน น้ำมันเนี่ย มีทั้งในและต่างประเทศนายซื้อจากไทยออยล์ เขาวาง20 ล้าน ให้เจ้านี้วาง100 ล้านเลยเพราะอะไรเพราะฟอกไง และต่างประเทศล่ะซื้อจากจีนขอโทษนะอันนี้เขียนไม่ผิดนะ 50,000 ตันนะไม่ใช่50,000 ลิตร สิงคโปร์ 50,000 ตันรวมแล้วตันละ600 US แสนตัน รวมแล้ว 2,000 ล้าน60 คูณ 35 ก็คือ 2,000 ล้าน กำลังเข้าซื้อห้างโชว์ดีซีที่เจ๊งมีบริษัทขนน้ำมัน คลังน้ำมันอยู่ที่เพชรบุรี อันนี้คือไซส์ XL อันนี้ ผู้อยู่เบื้องหลังไซส์ M นี่ไง อ้าวไซส์ M อยู่นี่ ไซส์ M คุณฟังดีๆชื่อคุ้นๆนะ แต่ไม่ใช่คนที่คุณคิด ชื่อโจ๊ก โจ๊กที่ไม่ใช่ตำรวจนะ ชื่อโจ๊ก เวกัส168 โจ๊กคบหากับดารามีหุ้นในตลาดหลักทรัพย์เป็น CEO โรงแรม เปิดมาแล้ว8 ปีมีสุขเกี่ยวกับสุขภาพสปาทำธุรกิจร้านอาหาร โจ๊ก มีหลานนักการเมืองนามสกุลดังรอดรัศมี ซึ่งเป็นหลาน ชื่อนายชิ เป็นสมุนมือขวาเป็นหน้าเสือในการทำงาน
คือวันนี้เนี่ยคุณชูวิทย์มีเวลาน้อย
ครับ
คือไล่ได้ไม่หมด นี่แค่เรื่องของ พนันออนไลน์แล้วก็ไซต์ต่างๆคุณชูวิทย์แค่สรุปคร่าวๆเท่านั้นแล้วก็ชื่อที่ถูกเปิดออกมาเนี่ยมันก็ต้องยอมรับแหละว่ามีความเชื่อมโยงอาจจะไม่ใช่นักการเมืองโดยตรงแต่มีความเชื่อมโยงกับนักการเมืองบางคน
ครับ ครับ กับนักการเมืองครับ
พูดแบบนี้ดีกว่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็วันนี้คุณชูวิทย์ออกมาเป็นป้ายไวนิล เป็น 5 สถานี
ครับ
ของรถไฟฟ้าสายสีส้มมี5สถานีของคุณชูวิทย์นะก็คือสถานีโกงสถานีทุจริตสถานีฮั้วสถานีเงินทอนและสถานีปลิว
ครับ
เรื่องของสายสีส้มนะครับคุณชูวิทย์บอกว่า มีการเปลี่ยนหลักเกณฑ์ TOR ทั้งที่มีการปิดการซื้อขายไปแล้วทำให้จากเดิมเนี่ยรัฐต้องจ่าย 7,000 ล้านบาทกลับมาต้องจ่าย 70,000 ล้านบาทเพิ่มศูนย์ไป1ตัว ทั้งที่ศาลชั้นต้นเนี่ยไม่ให้มีการเปลี่ยนหลักเกณฑ์แต่กลับมีการวิ่งเต้นทำให้ที่ประชุมมีมติเปลี่ยนหลักเกณฑ์นำมาสู่การฮั้วให้บริษัทเพียงบริษัทแห่งเดียวเข้าหลักเกณฑ์นี้ ต่อมาก็เป็นเงินทอนมีการโอนเงินนับหมื่นล้านบาทไปที่สิงคโปร์ คุณชูวิทย์บอกว่ามีถึงขั้นเลขที่บัญชี
โอ้โห
แต่วันนี้ยังไม่เปิด
ครับ
แล้วก็ท้ายที่สุดนะครับเป็นการเปิดประมูลรอบที่2และกำหนดหลักเกณฑ์ใหม่ลดสเปคต่างๆจนเหลือบริษัทแห่งเดียวที่สามารถประมูลได้
โอ้นี่แบบถ้าใช้ภาษาก็คือล็อกสเปคเลยนะ
คือความจริงประเด็นเรื่องของรถไฟฟ้าสายสีส้มเนี่ยเป็นคดีฟ้องร้องมาแล้วณขณะนี้แล้วก็อยู่เรื่องของศาลปกครอง
ใช่ครับ
กำลังพิจารณาอยู่ด้วย
ครับวันนี้ก็ออกมาแฉข้อมูลที่ค่อนข้างที่จะครอบคลุมรอบด้านเหมือนกันนะครับส่วนเรื่องการทุจริตที่พูดมาทั้งหมดคุณชูวิทย์ก็บอกว่าขอให้มองไปในอนาคตข้างหน้ากันนะเพราะว่าจะต้องร่วมกันป้องกันไม่ให้เกิดการทุจริตเกิดขึ้นและก็ยืนยันด้วยว่าตนเองเนี่ยก็มีหลักฐานครบทุกอย่างแต่บางอย่างก็ออกสื่อบอกสื่อไม่ได้
ครับ ไม่ได้ครับ
อันนี้ขนาดบอกไม่ได้นะ
เพราะว่าคุณชูวิทย์ไม่มีเอกสิทธิ์ไงตอนนี้สสเขาไม่มีประชุมแล้ว
ครับคือมาเยอะมากวันนี้แล้วก็
ครับ แล้วรู้จะให้ไปฝากใครที่สภาแล้วด้วย
บอกว่าสื่อจะต้องทำหน้าที่ขุดคุยต่อแน่โยนมาทางนี้อีกนะครับข้าราชการเองก็ขอให้จับตาไปยังการประชุมครม.ในนัดสุดท้ายจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันบอกใบ้ไว้อย่างนี้
ครับ ครับ
เรื่องการทุจริตของกระทรวงต่างๆก็จะมีการนำเข้าสู่ที่ประชุมครม.ในวันนั้นอย่างแน่นอนอาจจะมีอะไรใหญ่ๆที่เราได้เห็นอีกนะครับจากนั้นคุณชูวิทย์ก็เดินชูธงชาติครับมาอีกพร็อพหนึ่งข้ามไปยังฝั่งทำเนียบรัฐบาลไหนๆก็เรียบๆเคียงๆมาแล้วก็ข้ามไปซะเลยแล้วกันก็มีทีมงานของคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเดินมา
ครับ ครับ เสหิมั้งรู้สึกว่าเสหิคุณหิมาลัยผิวพันธ์
เชิญไปพบฮะ ครับครับใช่ใช่
ผู้ประสานงานพรรครวมไทยสร้างชาติคือความจริงเสหิเนี่ยถือว่า น่าจะสนิทกันแหละเพราะก่อนหน้านี้ถ้าจำได้ตอนนั้นคุณชูวิทย์ไปศูนย์สิริกิติ์ไปพบท่านนายกตอนนั้นงานใหญ่งานเปิดตัวกับรวมไทยสร้างชาติ
ครับ ใช่ครับ
ก็เสหินี่แหละมารับคุณชูวิทย์
ใช่ ไปคุยกับท่านนายก
ไปคุยกับท่านนายก
ครับคนเดียวกันนี่เลย
วันนี้ มาเหมือนกันเห็นบอกว่าเสหิมีช่วงหนึ่งถือธงชาติคุณชูวิทย์ด้วย
ครับ ถือให้ <laughs> ช่วยถือ
ช่วยถือด้วย ครับ
นี่แหละครับก็นี่ครับก็พาไปหาคุณพีรพันธ์คุณพีรพันธ์ก็รับเอกสารแล้วก็บอกว่าเนี่ยนายกพร้อมจะรับฟังแล้วก็ต่อสายให้คุยกัน
ครับ
บอกว่าไม่ได้นิ่งนอนใจแล้วก็เร่งรัดกรณีที่เกิดขึ้น ทั้งเรื่องทุนจีน และก็สั่งให้เจ้าหน้าที่รายงานทุก 15 วันนี่กำหนดกรอบเลยนะครับ แล้วก็จะนำเอกสารที่ได้จากคุณชูวิทย์เนี่ยไปศึกษาเพิ่มเติม และก็ขอบคุณคุณชูวิทย์ด้วยนะ ที่ช่วยกันทำงาน ก่อนจะเชิญขึ้นไปหารือบนตึกบัญชาการต่อครับ
เห็นว่าวันนี้คุณชูวิทย์เนี่ยพบกับคุณพีรพันธ์นะครับเลขาธิการนายก
ครับ
แล้วก็เหมือนว่าท่านนายกเนี่ยจะเป็นการต่อสายมาคุย แล้วก็หลักๆผมสรุปให้ฟังนะครับวันนี้เนี่ยคุณชูวิทย์ประเด็นใหญ่ๆเลยเนี่ยจะมีเรื่องของไซต์ของพนันออนไลน์เรื่องที่
ใช่ ครับ
1 เรื่องของรถไฟฟ้าสายสีส้มเรื่องที่ 2 แล้วก็ยังมีเรื่องของอุทยานทับลานเรื่องของที่ดินสปก.อีกเรื่องหนึ่งแต่เรื่องนี้เนี่ยยังไม่ได้ขยายความ
โอ้ ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ล่าสุดนะครับเรื่องของทางรฟม.เพราะว่าไปคาบเกี่ยวกับทางรถไฟฟ้าสายสีส้มเขาออกมาชี้แจงตาม 5 สถานีของคุณชูวิทย์เลยทั้ง
ครับ
5 ข้อเรื่องของข้อกฎหมาย
แจ้งละเอียดเลยเหมือนกันนะฮะ
แล้วที่สำคัญข้อที่ 5 นะครับทางรฟม.บอกว่าถ้าคุณชูวิทย์มีข้อมูลเรื่องของการโอนเงินท้า
ครับ
คือผมใช้คำว่าท้าเลยเพราะว่าตามนั้นบอกว่าให้ออกมาเปิดเผยกับสาธารณชน
ครับ โอ
เดี๋ยว้ตามต่อว่าคุณชูวิทย์จะออกมาเปิดเผยอะไรบ้างต่อจากนี้ไปนะครับ
เอาละ เรื่องนี้น่าจะยาวแล้วก็ตามติดกันต่อไปอย่างใกล้ชิดกันเลยนะครับเราก็จะไม่ทิ้งประเด็นนี้นะครับจะตามมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันแต่ว่าตอนนี้จะไปพักกันสักครู่ก่อนครับช่วงหน้ากลับมาติดตามประเด็นสถานการณ์ในต่างประเทศและข่าวกีฬากันครับ
ครับ ครับ